สวัสดีนะ FC ก็วันนี้เดี๋ยวยังคือไม่สบายเนาะ นู่นนะแม่อยู่นู่น หลง หนูเข้าบ้านมาได้ยังไงนี่ ฮะ
เข้ามาเฝ้าแม่
ทำไมร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นเข้ามานอนข้างใน ทำไมวันนี้เข้ามานอน
หาแม่ไม่เจอ
ฮะ โอ้แม่ไม่สบาย หนูมาเฝ้าแม่เหรอ โอ้ตายแล้ว
ไม่เจอ
ดูใน FC
วันนี้เราได้นอนนี่แล้ว
<coughs> หลง
ตาไข่นะไม่ต้องซื้อให้น้องหรอก
หนูมาเฝ้าแม่เหรอ ฮะ
ไม่เฝ้าแม่
หนูมาเฝ้าแม่ไม่สบาย เข้ามานอนเฝ้าแม่เหรอ โอ้ เข้ามานอนเฝ้าแม่อยู่หน้าประตู นี่ใน FC ผมก็กำลังต้มไข่อยู่ กำลังต้มไข่เดี๋ยวให้ได้ยังกึมกินข้าวเที่ยงแล้วก็กินยานะฮะ ส่วนอาหลงผมก็หาหลงอยู่ตั้งนานหาไม่เจอ
ลง
เข้ามานอนเฝ้าแม่อยู่ข้างในเฉยเลยใน FC หลง หลง มานอนเฝ้าแม่เหรอ เฮ้ยหมา
ลง หาหนูเหรอลงหาอะไรคะ
นอนเฝ้า ดูเนื้อตัวนั่นน่ะมอมแมมแล้วน่ะ
หาแม่ไม่เจอปกติจะเจอแม่เนี่ยหาแม่ไม่เจอ ลงเอ้ย ไหนมานี่แล้วหาแม่แล้ว
หลง หลง หลง
ตาอย่ากวนลูกตาลูกง่วงนอนมันไม่ได้นอนนะค่อยลุกเข้าห้องน้ำมันก็ เห่าแล้วนั่นน่ะ
โอ้ หมามานอนเฝ้าแม่ไม่สบาย โอ้โห น่าสงสาร หลง
หาแม่ไม่เจอ
รู้ด้วยเหรอว่าแม่ไม่สบาย เข้ามานอนเฝ้าเลย
ปกติจะเจอแม่อยู่ข้างนอกเด้วันนี้ไม่เจอ
ไม่เคยเข้ามานอนข้างในเลยสิ นี่วันนี้เมื่อกี้เนี่ยปิดประตูไว้ ปิดประตูตรงนี้เอาไว้ นี่มันเหลือรูอยู่แค่นี้แหละ นี่ มันเหลือรูอยู่แค่นี้เลย FC มันเข้ามาได้ยังไง ตัวมันใหญ่กว่ารู หนูเข้ามาได้ยังไงหลง
หนูทำวิชาหายตัว
ฮะ เฮ้ย หนู ไปดูดิ มีหนูเปล่า ไปดู ไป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 ดู ไปดู เช็คดู มีหนูเปล่า นี่ ตรงนี้เช็คดู มีไหมหนูน่ะ เช็คดูดิ เจอหนูเปล่า มีไหม ไม่มีเหรอ ดมดูดีๆดมดูดมดู
ตา เข้าไปเอาแก้วกับ นั่นให้เราหน่อย
นี่ลอง เดี๋ยวเปิดประตูให้นี่ ดมดูดิน่ะ
เปิดประตูทำอะไร
ดมดูดิ
มันไม่มีหรอกลูก
มีไหมมีหนูไหม
ไม่มีหรอกหนูนะมันไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอ แน่ใจนะชัวร์นะ ชัวร์นะเช็คดูดีๆมาเช็คดูอีกทีนึง ดมดูดมดูมันมีหนูเปล่า มันน่าจะมีอยู่หนูนะ มาเช็คดูตรงนี้หน่อย
ตาไปดู
โอ้นี่เปิดยังไม่ได้ล็อกไว้อยู่
ตา
มานี่ลอง
ไปดูไข่ให้มัน
มาดูแม่ไม่สบายนี่ มาดูนี่น่ะ
ไปหาอะไรนะ
เร็ว หาข้าวให้แม่กินแล้วนี่แม่ไม่สบายนี่ ไปต้มไข่ให้แม่กิน
ก็เธอบอกให้ไปหาหนูเนาะ
หนูมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนั้นเหรอ ชัวร์นะ ไหนอยู่หนูอยู่ตรงไหน เฮ้ย หนู ยังไงก็ดู ไปดู
มันไม่มีหรอกมันไม่
เช็คดูดิมีหนูเปล่า ดูดีๆ ดมดูดมดู
ไปดูไข่ได้แล้วไม่ใช่มันไฟมันไหม้หม้อแล้วเหรอ
ดมดูดมดูเฮ้ยตกใจหมา หมาเห็นหมา เฮ้ย มันอยู่ในนี่เหรอหนูนะ
ฉันน่ะมันผิดนะ
เฮ้ย เจอหนูแน่ๆงานนี้ มานี่แล้วหลง มานี่แล้วเร็วนี่ มานี่แล้ว นี่ มานี่หนูอยู่ตรงนี้นี่ มา หลง มานี่แล้วมานี่หนูอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวไปดูนะ FC ว่าไข่มัน นี่หรือยัง ต้มไข่ให้เดยังกึมกินนะ FC ต้มไข่ต้มไข่ เดี๋ยวก็จะเอาข้าวตักข้าวไปให้นางนะ FC ลง เราไปดูแม่ได้ปะ ไปเข้าไปดู แม่ไม่สบายไป นี่นะ FC ก็อาหลงดูแลอย่างดีนะ ตอนนี้อาหลงก็กำลังต้มไข่ให้ แม่มันอยู่นะฮะ FC โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับผม